ปลดออกแล้ว ป้ายต่อต้านหมอปลาห้ามเข้าวัด เจ้าอาวาสเผย เพิ่งทราบเรื่อง เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา ผู้ใช้เส้นทางผ่านบริเวณหน้าวัดใหม่พรหมพิราม ตำบลพรหมพิราม อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลก จะพบเห็นป้ายมีรูปหมอปลา และข้อความห้ามหมอปลาเข้าวัด ติดอยู่บริเวณโครงเหล็ก ป้ายประชาสัมพันธ์ริมรั้ววัด ต่อมา เมื่อเวลาประมาณ 5:30 เจ้าอาวาสวัดใหม่พรหมพิราม พร้อมด้วยพระลูกวัด ได้นำเอาบันไดไม้ และคีมเหล็กมาถอดรื้อป้ายดังกล่าวออก จากการสอบถามเจ้าอาวาสบอกกับผู้สื่อข่าวว่า ตนเองทราบเรื่องเมื่อเวลาประมาณ 3 ทุ่มของค่ำคืนที่ผ่านมา มีการโพสต์ภาพและแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากในเฟซบุ๊กจึงรับปากกับทางเจ้าคณะอำเภอว่าจะนำออกในช่วงเช้าวันนี้